สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อึมครึมอึมครื้นฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกยังตกอยู่จ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เซาตกติ แต่ว่ากะพอรินๆ นี่ล่ะจ้ะ หมู่บ้านข้างๆ เหลียวไปเห็นขาวจันทร์ผ่านอยู่ บ่รู้ว่าสิตกมาฮอดพี้บ่เนาะจ้ะ อดใจบ่ได้จ้ะพี่น้อง ฝนตกอยู่เบิดมื้อล่ะจ้ะมื้อนี้ แต่ว่ามันก็สีงาดแหน่จักหน่อยก็เลยเข้าป่าจ้ะพี่น้อง <laughs> เทิงลูกก็อยากย่างวนแม่อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาหาเก็บเห็ดอยู่เลาะๆ นำข้างๆ ทางนำทางนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปแหน่ก็อยู่นำข้างๆ ทางอะจ้ะ บ่เข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเปียกเนาะค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดไคจ้ะพี่น้อง ดอกแรกจ้ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เห็ดไคดอกแรก นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดไค อุ้ย ยังบ่ทันได้เฒ่าเด้จ้ะพี่น้อง เหลียวเบิ่งทางพี้มีอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ โอ้ย อันนี้เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน อันนี้ก็ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เสียดายเนาะ เบิ่งแน่ โอ้ย พุ้นอะ เอ้ย ให้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ จ้ะ เดี๋ยวก็พามาตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง โอ้ย คือจังซ่องขานิ่มๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย ฮ่าฮ่า เอาได้บ่ <laughs> เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปไว้หม่องเก่ามัน มันนิ่มจ้ะ บ่เอาดอก นิ่มจ้ะ บ่เอาดอกเนาะ อันนี้เห็ดอิหยังบุล่ะพี่น้อง เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัวจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัวสิเอาไปนึ่งกินลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้างัวก็เน่าคือกัน ขามันเน่า แล้วก็สิพาพี่น้องหาแต่นำทางนี่ล่ะจ้ะ เห็ดหน้างัวเพิ่นเมียกหลายเด้จ้ะพี่น้อง เมียกเมียกเด้ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหน้างัว เห็ดไค เห็ดไคจ้ะพี่น้อง แล้วดึง เดี๋ยวสิพากันไปหาเล่นทั่วทีปทั่วแดนหลาย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดไค เห็ดหน้างัวจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้างัวเฒ่า เฒ่าแล้วบ่เอาดอก เอาแต่ดอกจุ่มๆ ก็พอ เฒ่าจ้ะพี่น้อง เฒ่าเบิด หน้างัวเฒ่าไป เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง มันกำลังสิออกอีกใหม่ เห็ดเผิ้งขาแดงอันแม่จ้ะพี่น้อง กำลังสิออกใหม่ สิเริ่มออกใหม่อีกแล้วนี่จ้ะพี่น้องนี่ งามจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง ยังอยู่ดอกหนึ่ง ยังอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดถ่านน้อยจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดน้ำหมาก เขาเจ้าเอาหมามาล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนี่ก็ได้ เห็ดน้ำหมากดอกน้อยๆ นี่ มื้อวานเฒ่าโพด เพื่อนๆ ก็บอกว่า โอ้ย เก็บซุมื้อคือปล่อยให้มันเฒ่า ป่ามันอันบ่ได้ไปทางเดียวแหมจ้ะพี่น้อง ป่ามันอยู่คนละซีกกันก็มี คนละฝั่งกันก็มีจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเฒ่า ลางเทื่อบ่ได้ไปทางพุ้น มาทางพี้ก็เฒ่าซะจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เห็ดไคสองดอกพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ตัดขายากเลย ขาหนีบเลยจ้ะพี่น้อง มันออก ไม้เสียบบ่ได้ ป๊าด พี่น้องเบิ่งขาเนี่ยล่ะ ปะโถ ปะโถ ขา มื้อใดบุ ว่างๆ สิป่นเห็ดไคสู่พี่น้องกิน ทางพี้จ้ะพี่น้อง อีกสองดอกจ้ะ เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง จ้า พี่น้องพุ้นน่ะ ดอกงามคักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่กะต่าจ้ะพี่น้อง จ้า เห็ดไคอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พวมออกอีกจ้ะ ฝนตกใส่กะพวมออกจ้ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ มันก็อยากออกอยู่ บางหันฝนมันถิ่มช่วง เห็ดมันก็เลยถิ่มช่วง เพราะว่ามันแห้งมันก็ออกบ่ได้ เอ้า จ้ะพี่น้อง ว่ามันฝนหยุดตกค่ะพี่น้อง ก็ฝนห้ำหัวคือเก่า <laughs> ฝนตกคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ฝนตก เห็นนำบ่จ้ะพี่น้อง เห็นฝนตกบ่ <coughs> จ้ะ ป่าก็ได้ มาทางเก่าเนี่ยจ้ะ มื้อนี้บ่ไปไสดอก หากินนำทางจ้ะพี่น้อง หากินนำทาง ก็สิพาพี่น้องลัดลงภูเขาเมือบัดนี้ มาเบิ่งว่าเห็ดไคเห็ดน้ำหมากมันออกบ่ นำข้างทางเนาะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดไคจ้ะพี่น้อง มีฮอยคนเตะ ฮอยคนเตะหรือฮอยคนถอนก็บ่จักล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกบักใหญ่ ขาใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ตัดขา โอ้ย ดอกนี้แต่ว่าก็นิ่ม จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ฝนซาจักหน่อยละจ้ะพี่น้อง บางหันฝนตก เย้าเก็บเห็ดได้หลายดอกอยู่จ้ะ เย้าบ่ได้ถ่าย <laughs> ฝนซาจักหน่อยละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ ได้บ่อนละดอกสองดอก บ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง เอา โรซี่นั่งอยู่ซื่อๆ ก็ดู สินำก้นเขาหยังกะด้อกะเดี้ยเดี๋ยวนี้นะ อ้ายไปไสก็อยากนำก้นเขา มื้อนี้อ้ายห้าวเด้อมื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง เย้าใส่ถุงมือบ่ถนัดดอก เก็บเห็ดมันปูนี่ เอาถอดถุงมือก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันมันออกใหญ่มาทางพี้จ้ะพี่น้อง มันยังทันได้ใหญ่ก็มี หลายอยู่ นี่ หม่องนี้เป็นหม่องอันที่เขาเจ้าตัดต้นไม้ใหม่มันล่ะ พวมสิอยากออกนะพี่น้อง เห็ดมันอยากออกอยู่ ยุงกัด ยุงกัด เบิ่งดู อันอยู่ซื่อๆ จังซี่ล่ะ อย่าสิแล่นห้าวหน้าห้าวหลังหลาย นี่จ้ะพี่น้อง บ่อนละดอกสองดอกนี่ล่ะจ้ะ บ่หลายคือทางเพิ่นดอกจ้ะ อย่าเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดน้อยๆ ก็ได้ เห็ดน้อยก็อย่าเบื่อผู้ข้าเถาะ นี่จ้ะ ทางพี้จ้ะดอกหนึ่ง โอ้ย เห็นแวบๆ ทางพี้จ้ะ เห็นทางพุ้นคือซ่องๆ คือ เหลืองๆ โอ้ นี่จ้ะดอกหนึ่งทางพี้จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่จ้ะพี่น้อง แม่นอยู่ อุ้ย ดอกเบ้อเริ่มเลย เอ้ย จังซี่นะแม่ เห็ดก็ได้ โอ้ย ยุง จ้ะ ให้เก็บดอกใหญ่ๆ นำหมู่แหน่ ให้เก็บคักๆ งามๆ คือเพิ่นแหน่ นี่จ้ะ มีอีกบ่ทางนี้ จ้ะ ตัดขากะมาถิ่มป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งทางพี้ จ้ะ อุ้ย ดอกนี่แหมพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เฮ้ย พี่ดา งามจ้ะพี่น้อง งามงาม อึบ ฮอยเจ้าของเหยียบเด้นี่ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดคักโพดค่ะพี่น้อง หนาวล่ะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้า มื้อนี้ได้หน่อยๆ ก็ซ่างมันเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดมันปูยังน้อยๆ อยู่ เดี๋ยวอีกจัก 2 มื้อ 3 มื้อจั่งค่อยไปเก็บมันเนาะจ้ะ ถ้าเขาเจ้าบ่ไปเอาก่อนก็คงสิยังให้เก็บอยู่เนาะจ้ะ เห็ดมันปูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า เอ้า คือบ่ดับล่ะ โอ้ย โอ้ย คือบ่ดับ